เฮ้นางเมย์นี่ ฉันขอถามหน่อย ฝีมือแกใช่ไหมเนี่ย แกส่งผู้หญิงไปให้ท่านและแจ้งตำรวจแจ้งนักข่าวใช่ไหมเนี่ยดูฝีมือแก
แม่ ผู้หญิงที่ไหนเมย์ไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเป็นเรื่องตำรวจเนี่ย ใช่ค่ะ เมย์เป็นคนล่อให้ตำรวจตามมาจับเมย์เอง
อ้าวน้อง มีคนขโมยของ
เฮ้ยไหนพี่
ออกไปทางนู้นแล้ว
ไอ้คุณ ขอโทษนะครับ คุณเอาของไปแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินช่วยกลับไปจ่ายด้วยครับ
แล้วถ้าฉันไม่จ่ายล่ะคะ
ผมก็แจ้งตำรวจเลยครับเอาเรื่องคุณนะครับ
งั้นก็แจ้งเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปรอที่โรงแรมฝั่งโน้นแล้วเดี๋ยวจะทิ้งเลขฉันกับเลขห้องไว้ให้ด้วย
ตะกี้นายบอกว่ามีตำรวจอีกกลุ่มหนึ่ง มาตามจับคนขโมยของอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ แต่พวกนั้นไม่น่าจะรู้ว่าใครเป็นคนขโมยของ ผมก็เลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วไงต่อ
หรือว่าแกตั้งใจขโมยของให้ตำรวจตามมาที่นี่
ก็ไม่รู้นะคะว่าพนักงานจะจำได้หรือเปล่าว่าเมย์เป็นดารา ถ้าจำได้เนี่ยเขาก็คงจะไปโพสต์ในโซเชียลว่า นางเอกชื่อดังเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ทางเพศอาจเมายาปลุกเซ็กเข้ามาขโมยเบียร์กับถุงยางไป
เสื้อผ้าของคนที่ขโมยของกับของคุณเมธินี เป็นชุดเดียวกัน แต่ผมจัดการเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เรื่องจะได้ไม่ถึงคุณเมธินี แต่ผมว่า คุณเมธินีน่าจะตั้งใจขโมยของ เพื่อให้ตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งตามมาจับที่โรงแรมเรา
แต่เสียดายจังเลยอะค่ะที่เมย์โดนหลอกให้ไปผิดห้องไม่อย่างนั้นนะแม่ ถ้าตำรวจมาเจอเมย์กับท่านเข้าเนี่ย เมย์ไม่อยากจะคิดเลยอะว่าคนอื่นเขาจะพูดกันว่ายังไง
และถ้าเผื่อท่านโยนความผิดให้แก บอกว่าแกมาหาท่านเองแกอย่าลืมนะโรงแรมแบบนี้มันมีกล้องวงจรปิดทั้งหมดมันเป็นหลักฐานนะว่าแกมาโรงแรมมาหาท่าน
ท่านมีกล้องวงจรปิด แต่เมย์มีนี่
อะไรของแกเนี่ยฮะ
ก็มือถือเมย์โดนยึดแต่สมัยนี้แม่อย่างอื่นก็อาจเสี่ยงได้แม่ และถ้าท่านทำอะไรเมย์นะเมย์ก็จะปล่อยคลิปเสียงแฉแม่งให้หมดเลยจะได้เลิกใช้เงินฟาดหัวกระบาลคนอื่นสักที
เออแกเก่งเก่งแต่สร้างความชิบหายฉัน ที่ฉันอยากให้แกไปหาท่านเพราะแกมีข่าวมั่วผู้ชายไปทั่วไม่สนใจลูกใครเมียใครแกรู้ไหมทุกวันนี้ไม่มีใครเขาอยากจ้างแกทำงานแล้วเพราะเสียลูกนางเอกละครเขาหมด
นี่แม่คิดว่าที่เมย์ไม่มีงานเป็นเพราะข่าวมั่วผู้ชายของเมย์เหรอ ไม่ใช่เพราะ ข่าวแม่รับงานมั่ว ยืมเงินคนในวงการ แล้วก็ทะเลาะกับผู้จัด เพราะจะเอาแต่บทที่ตัวเองต้องการหรอคะ
นี่แกโทษฉันใช่ไหมว่าทุกวันนี้ แกไม่มีงานเพราะฉัน
เมย์จะบอกอะไรให้นะแม่ ที่เมย์หน้าด้านหน้าทนมีงานในวงการได้ถึง20 ปีนี่ก็ถือว่าบุญมากแล้วและถ้าตอนนี้มันจะไม่มีงานก็ช่างแม่งสิ เมย์ก็ทำช่องของเมย์ เมย์ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายอาหารเสริมก็ได้ เมย์ไม่จำเป็นต้องเอาตัวไปนอนกับใครเพื่อแลกเงิน แม่พรุ่งนี้เมย์บอกแล้วนะว่าเมย์ไม่รับงานอะแต่ได้ข่าวว่าแม่รับงานแล้วงั้นแม่ก็ไปทำแทนเมย์แล้วกันนะจ๊ะ
บายนี่นางเมย์อย่าลืมนะมีงานเดินแบบนะ สภาพอย่างฉันน่ะชะนีแก่จะไปเดินแบบทำแกได้ยังไง
แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทาง ขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา เพราะเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้ม ฝน ให้ กลาย เป็น ฟ้างดงามได้ไหม เฝ้ารออยู่ตรง นี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง ได้ไหม